คำสรรพนาม คือคำที่ใช้แทนคำนามชื่อคนสัตว์สิ่งของมักใช้ในการพูดเช่นผมฉันดิฉันคุณท่านเขาเราเป็นต้น ประเภทของคำสรรพนาม หนึ่ง บุรุษสรรพนาม สอง นิยมสรรพนาม สาม อนิยมสรรพนาม สี่ วิภาคสรรพนาม ห้า ประพันธสรรพนาม หก ปริชาสรรพนาม หนึ่ง คำสรรพนามที่ใช้ในการพูดบุรุษสรรพนาม สรรพนามบุรุษที่หนึ่งการใช้ ใช้แทนตัวผู้พูด ข้าฉันดิฉันหนูผมกระผมเกล้ากระผมข้าพเจ้าข้าพระพุทธเจ้า สรรพนามบุรุษที่สองการใช้ ใช้แทนผู้ที่พูดด้วย แก่เจ้าเธอคุณท่าน พระคุณเจ้าฝ่าพระบาทใต้ฝ่าพระบาท สรรพนามบุรุษที่สามการใช้ ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เขามัน แก่เธอท่าน ท่านชายท่านหญิง สอง คำสรรพนามชี้ระยะ นิยมสรรพนาม คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามที่อยู่ใกล้หรือห่างและไกลจากผู้พูดได้แก่นี่นั่นโน่น นี่เสื้อของใคร นี่เป็นสรรพนามแทนนามที่อยู่ใกล้ผู้พูด นั่นเป็นกระเป๋าของเธอหรือ นั่นเป็นสรรพนามแทนนามที่อยู่ห่างจากผู้พูด โน่นเพื่อนเธอหรือ โน่นเป็นสรรพนามแทนเพื่อนซึ่งอยู่ไกลจากผู้พูดมาก สาม คำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถาม ปริชาสรรพนาม ได้แก่คำว่าใครอะไร ไหน ใครมาเปิดตู้ของฉัน เธอต้องการ อะไร ไหนกระเป๋าของฉัน สี่ คำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง อนิยมสรรพนาม ไม่กำหนดว่าเป็นใครอะไร ที่ไหนสิ่งใด หรือผู้ใดไม่ต้องการคำตอบมักใช้พูดลอยๆ ไหนๆก็เป็นไปแล้วทำใจเสียเถิด ไหนๆเป็นคำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ใครจะไปกับคุณพ่อก็ได้ ใครเป็นคำสรรพนามบอกความไม่เจาะจง ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ห้า คำสรรพนามบอกความชี้ซ้ำ วิภาคสรรพนาม ได้แก่ต่างบ้างกันคำสรรพนามประเภทนี้ มักใช้ชี้ซ้ำกับคำนามที่อยู่ข้างหน้า ผู้คนต่างช่วยกันตักน้ำดับไฟ ต่างเป็นคำสรรพนามแทนผู้คนแสดงความรวมพวก นักเรียนบ้างก็เล่นบ้างก็นั่งทำงาน บ้างเป็นคำสรรพนามแทนนักเรียนบอกความแยกพวก เด็กๆนัดทำรายงานกันที่ห้องสมุด กันเป็นคำสรรพนามแทนเด็กๆบอกความชี้ซ้ำ หก คำสรรพนามเชื่อมประโยค ประพันธสรรพนาม ใช้แทนนามที่อยู่ข้างหน้าและทำหน้าที่เชื่อมประโยคหลักและประโยคย่อยให้เป็นประโยคเดียวกัน ซึ่งมีลักษณะเป็นประโยคความซ้อน โดยคำที่ใช้แทนนาม และใช้เชื่อมประโยคนี้ได้แก่คำว่าที่ซึ่งอันผู้ คุณย่าชอบหลานที่อดทนขยันซื่อสัตย์กตัญญู ที่เป็นคำสรรพนามแทนหลาน ประโยคหลักคือย่าชอบหลาน ประโยคย่อยคือหลานเป็นคนอดทนขยันซื่อสัตย์กตัญญู เด็กน้อยผู้ร่าเริงคนนั้นเป็นหลานภารโรง ผู้เป็นคำสรรพนามแทนเด็กน้อย ประโยคหลักคือเด็กน้อยเป็นหลานภารโรง ประโยคย่อยคือเด็กน้อยคนนั้นร่าเริง หน้าที่ของคำสรรพนาม หนึ่ง คำสรรพนามท้ามนี่เป็นประธานของประโยค หนูซื้อขนมมาฝากคุณตาค่ะ ใครๆก็รุมซื้อจนทำไม่ทัน สอง คำสรรพนามท้ามนี่เป็นกรรมของประโยค คุณยายให้ผมไปซื้อของที่ตลาด ฉันถูกเจ้าตูบกัดที่ขา สาม คำสรรพนามท้ามนี่เป็นส่วนเติมเต็มในประโยค มักตามหลังคำว่าเป็นเหมือนคล้ายเท่า น้องชายหน้าตาเหมือนเธอมาก ถ้าฉันเป็นเขานะฉันจะขยันกว่านี้ สี่ คำสรรพนามท้ามนี่เป็นคำขยาย สุดาหยิบกระเป๋าใบนั้นให้ฉันหน่อย นั้นเป็นคำสรรพนามชี้ เฉพาะขยายคำว่ากระเป๋า ของที่ถืออยู่นั่นเป็นอะไร นั่นเป็นคำสรรพนามไม่เจาะจงขยายคำว่าของที่ถืออยู่
ยินดีที่ได้รัก